หลังจากผมนำช่างมาซ่อมครั้งหนึ่งแล้ว แต่อาการคือยังไม่หายยังเสียงดังอยู่ แล้วก็ยิ่งดังกว่าเดิมมาวันนี้ก็คือไม่ดังแล้ว ถามช่างช่างว่าซ่อมลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนประเก็น รวมค่าแรงแล้วประมาณพันสองพัน ก็เลยตัดสินใจ ซื้อใหม่ดีกว่า สวัสดีครับชั่วโมงนี้พบกับเหน่งยุทธภูมิครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำวันนี้คือไม่ไหลแล้ว ดูกันครับเครื่องปั๊มน้ำตัวนี้ ครับผม เครื่องปั๊มนี้ เสียไปที่เรียบร้อย หลังจากผมนำช่างมาซ่อมครั้งหนึ่งแล้ว แต่อาการคือยังไม่หายยังเสียงดังอยู่ แล้วก็ยิ่งดังกว่าเดิมมาวันนี้ก็คือ ไม่ดังแล้ว ถามช่างช่างว่าซ่อมลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนประเก็น รวมค่าช่างค่าแรงแล้วประมาณพันสองพัน ก็เลยตัดสินใจ ซื้อใหม่ดีกว่า ประกันยาวๆสิบปีไปเลย วันนี้ซึ่ง ผมไม่ใช่ช่างไม่ใช่รู้เรื่องน้ำ เรื่องอะไรผมก็จะทำการเปลี่ยน เอายี่ห้อเดิมของ HITACHI แค่ลดสเปคลงน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็จะไป เลือกซื้อ มาถึงสถานที่จะซื้ออุปกรณ์ แล้วก็เครื่องปั๊มแล้วนะครับสำหรับติดตั้งเองของวันนี้ เชิญได้เลยครับ ไปซื้อเครื่องน้ำแล้วนะครับเครื่องปั๊มน้ำ มิตซูบิชิ ดับเบิลยู เอ็ม ที หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เราก็ไปติดตั้งที่บ้านได้เลยครับ ไปกันครับผม ครับผมหลังที่ซื้อเครื่องมาที่เรียบร้อย มาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเองกันเลย ครับผมอุปกรณ์ในวันนี้ผมที่ผมจะมาทำการถอดของเก่าออกนะครับก็จะมี เลย มีมีดมีสายไฟมี ผ้าพันสายไฟ จุงกุญแจ ก็เครื่อง ครับผม ผมก็ทำการคลายน็อตตัวนี้ ออกแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็ หมุนออกได้เลยเพราะว่าผมทำการคลายเรียบร้อย มีน็อตสั้นน็อตยาวนะครับ ดูดีๆ นี่ผมก็ตัดสายไฟออก เรียบร้อย ติดนิดนึง โอ้ ที่เดิมของเก่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยก เครื่องที่เราซื้อมาใหม่ก็มาวางตรงเดิมได้เลย ครับผมหลังจากเราถอดตัวเดิมออกแล้วนะครับเราก็จะมาแกะของใหม่ดู ว่า จะเป็นแบบไหนตัวใหม่ ว้าว ตัวนี้เป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ยกตัวไหนก่อนดี เป็นพลาสติกออกก่อน สวยงามครับ ยกขึ้นเลย เอ้ นะครับ รับประกันสิบปีเต็ม ครับผมหลังจากเราแกะออกจากกล่องแล้วแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือติดตั้งครับผม ก็ ดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ เข้าทั้งสี่ด้านแล้วนะครับตอนตัวเดิมออก ผมก็ได้ขันเข้าล็อกเดิมเรียบร้อย ถึงขั้นตอน แกะสายรองกันเลยนะครับ ก็ ใช่ผมนี่ก็ ติดตั้งที่ที่เสร็จ เรียบร้อยแล้วก็จะมาลองกันดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนจะ ไหลหรือไม่ไหลนะครับ โอเคครับ ลองดูว่ามันจะไหลไหม ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว ดูนะครับ แต่ผมก็จะเปิดตัวนี้ดูก่อน โอเคไหล ไหลแรงนะครับ ครับนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลองดูน้ำนี้ร้อยห้าสิบ แล้วก็มาลองกัน แรงนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ